สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 มีนา 65 นะครับ โจทย์ สถานการณ์ต่อไปนี้ใช้ในการตอบคำถามข้อ 34 ถึง 35 นักวิชาการจากกรมป่าไม้สำรวจข้อมูลของต้นมะค่าโมงทั้งหมดในป่าแห่งหนึ่ง พบว่าความสูงของต้นมะค่าโมงมีการแจกแจงปกติ โดยค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของความสูงของต้นมะค่าโมงเท่ากับ 15 และ 5 เมตรตามลำดับ ก็ให้พื้นที่ใต้โค้งมานะครับ ถ้านักวิจัยสุ่มต้นมะค่าโมงในป่าแห่งนี้มา 3 ต้น แล้วความน่าจะเป็นที่จะสุ่มได้ต้นมะค่าโมงอย่างน้อย 1 ต้นที่มีความสูงตั้งแต่ 10 ถึง 15 เมตร เท่ากับเท่าใด ข้อนี้ต้องการสุ่มมา 3 ต้น แล้วได้อย่างน้อย 1 ต้น ถ้าอย่างนั้นแปลว่าเราทำเป็นทั้งหมด แล้วลบที่ว่าไม่อยู่ในช่วงนี้เลยนะครับ เขาบอกว่าต้องอยู่ในช่วงตั้งแต่ 10 ถึง 15 แปลว่าไม่อยู่ในช่วง 10 ถึง 15 นะครับ ก็คือทำเป็น complement แล้วต้องเป็น 3 ต้นด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์ไปหาความน่าจะเป็นของแต่ละต้นมาก่อนละกัน ถ้าบอกว่าความน่าจะเป็นของแต่ละต้นที่มีความสูงตั้งแต่ 10 ถึง 15 อันนี้คือ x แต่ถ้าเราไปคำนวณให้ออกมาเพื่อที่จะเปิดตารางได้ต้องคำนวณให้มันเป็นค่า z นะครับ z เท่ากับ xi ลบมิวส่วนซิกมาตอนนี้มิวคือ 15 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ 5 เพราะฉะนั้นพี่แบงค์ต้องคำนวณตัวนี้ออกมาให้มันกลายเป็น z กลายเป็น z น้อยกว่าเท่ากับมากกว่าเท่ากับกับน้อยกว่าเท่ากับ 10 ลบ 15 หารด้วย 5 กับ 15 ลบ 15 หารด้วย 5 ดังนั้น p ตัวนี้ออกมาได้ลบ 1 ตัวนี้ออกมาได้ 0 การหาพื้นที่ของตัวนี้หรือหาความน่าจะเป็นของตัวนี้นะครับ ความน่าจะเป็นกลายเป็น z น้อยกว่าเท่ากับ 0 ลบกับความน่าจะเป็นของ z น้อยกว่าลบ 1 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้น้อยกว่า 0 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 ใช้ 0.5 น้อยกว่าหรือน้อยกว่าเท่ากับใช้ตัวเลขเดียวกันนะครับ ตัวนี้ใช้ 0.16 แปลว่าตัวนี้ออกมากลายเป็น 0.34 เพราะฉะนั้นในที่นี้คำว่าไม่อยู่ในช่วง 10 ถึง 15 เราบอกได้ว่ามันคือ px น้อยกว่า 10 บวกกับ px มากกว่า 15 หรือก็คือเป็นทั้งหมดแล้วลบตัวนี้ออกมา ตัวนี้1ลบ 0.34 ก็เลยกลายเป็น 0.66 นะครับ แต่ในที่นี้เราต้องสุ่มมา 3 ต้น เพราะฉะนั้นต้องเป็น 0.66 3 ครั้งนะครับ อย่าลืมว่าเราต้องทำแบบนี้ให้มันเป็น 3 ต้นด้วย ดังนั้นมันเลยกลายเป็น1ลบ 0.66 กำลัง 3 นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยกลายเป็นข้อ 1 นะครับ ก็ข้อนี้พี่แบงค์พยายามจะเขียนให้อยู่ในหนังสือสสวทในหลักสูตรใหม่ มันจะเขียนแบบนี้ออกมานะครับ หมายความว่าเราทำตามนี้ แต่ถ้าใครทำเรื่องพื้นที่ใต้โค้งแบบสถิติเดิมๆ ตัวนี้มันคือใช้ 10 กับ 15 คำนวณหาค่า z มาได้ลบ1คำนวณหาค่า z ได้ 0 แปลว่าพื้นที่ตรงนี้คือ 0.5 พื้นที่ตัวนี้คือ 0.16 พื้นที่ตัวนี้ก็คือ 0.34 จะไม่ได้เขียนแสดงวิธีทำแบบนี้เลยเนาะนะครับ เราจะเขียนกันโดยส่วนมากจะเขียนกันแบบนี้มากกว่าในบทสถิตินะครับ โอเค ก็ข้อนี้ตอบข้อ 1 นะครับ